นาว่า ใจเย็นๆ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันดีไหมคะ
เอ็ม
พี่กุมคะ ผู้หญิงคนนี้มันโกรธที่ต้องขอโทษเอมค่ะเขาแกล้งเทน้ำเงี้ยวใส่กระเป๋าเอมดูสิคะกระเป๋าเลอะหมดเลยค่ะ
เอ็ม พี่ว่ามันก็แค่นิดเดียวเองนะ
ไม่นิดหรอกค่ะ กระเป๋าเลอะเทอะแบบเนี้ย เอมไม่ใช้หรอกนะคะ
แล้วเอ็มจะเอายังไง
เอมรู้ว่ามันไม่มีปัญญาซื้อใช้คืน เอมก็เลยให้กราบเท้าขอโทษเอมก็แค่นั้นเองค่ะ
เอม พี่ว่ามันมากเกินไปนะ
ไม่มากไปหรอกค่ะ มันจะได้รู้ ว่ากากับหงส์ มันแตกต่างกันยังไง เร็วสิ กราบเท้าฉันสิ
ถ้าคุณจะใช้เรื่องเงิน มาวัดระดับความเป็นคนกับฉัน ฉันยอมรับ ฉันสู้คุณไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าคุณใช้เรื่องสมองแล้วก็ความคิด ฉันมั่นใจค่ะ ว่าฉันไม่แพ้คุณแน่นอน
พูดอะไรไม่รู้เรื่องรีบกราบเท้าฉันเดี๋ยวนี้เร็วสิ
ณพงษ์คะ ออกมาได้แล้วค่ะ
<coughs> ถ้าให้น้าออกเช้าวันนี้ตะคริวคงจะกินนะลูก อ่ะยืนลูกแต่ภาพที่ได้นี่ดีมากนะคมชัดเรียบร้อยดีลูกส้มพอ
หลักฐานคาตา
ดีมากพอส้มเอ้ย
แม่คะ แม่ช่วยโทรตามคุณกุมภาตามเบอร์ที่หนูส่งให้นะ
โทรทำไมอะลูก
ณพงษ์
เอาโทรศัพท์มาให้น้าทำไม
หนูปลดล็อกหน้าจอให้แล้วอะค่ะ เดี๋ยวณพงษ์ช่วยถ่ายคลิปให้หนูหน่อยนะ
คลิปคลิปอะไรลูก
คลิปหลักฐานไงคะพ่อ
อ๋อ
ยังไม่ได้บอกแม่เลยว่าให้แม่โทรหาคุณกุมภาทำไม
คือหนูคิดว่าคุณเอมอะไม่น่ามาดีแน่ค่ะ อย่างน้อยคราวนี้ คุณกุมภาก็น่าจะได้เห็นเองกับตาค่ะ ว่าใครผิดใครถูก แล้วก็ มีหลักฐานด้วยที่ณพงษ์ถ่ายให้ หลักฐานแค่นี้พอไหมคะ ถึงฉันจะเกิดเป็นอีกา ไม่มีทางสู้คนที่เกิดเป็นหงส์อย่างคุณได้ แต่อีกาตัวนี้ ก็จะไม่ยอมให้หงส์อย่างคุณ มาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีกันได้ง่ายๆนะคะ